นาย ตอนนี้เรามาบุกฐานกันละได้เวลาที่เราจะจัดการแล้วก็ทำลายพวกฐานทัพ Skibidi แล้วล่ะ ใช่ใช่ ฮึบอืม เฮ้ย รู้สึกว่านี่เป็นประตูนะ เราไม่สามารถเปิดไปได้อะอ๋อจริงด้วย ทำไงดีล่ะ อืม จะขอมาดูหน่อยว่าประตูเปิดยังไง อืม เปิดไม่ได้อะเฮ้อ รู้กันจริง ฉันเปิดให้พวกนายดู อืม อืมทีนี้มันก็จะเปิดละ โอเค เปิดเรียบร้อย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอยากดูบ้างอ่ะ อืม นายไม่ต้องรู้หรอก เออ ก็ได้ เออ เพื่อน เออ นั่น นั่นไม่ใช่พวก cameraman ใช่ไหม ชิบหายแล้ว โอเค อย่า ฉันจะกลับมาเอง อุ้ยว้าอืม ฮึบ อย่าว้า อย่า นี่แน่ จริงเลยเออ เอ้ยอย่าเออ ตีเลย อู้หู มันมีแค่สามตัวเองอ่ะอู้ไม่มันเลย ฮะ เยี่ยมมากเลยคิวโจอืมอืม นี่ เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนายมีอุปกรณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่อะฮะ ฮะมีแต่เมื่อไหร่อะไรเหรอเพื่อน แต่ว่ามันเสียงอะไรอ่ะ นายเปิดฉันก็เปิดสิโตะ โอเคงั้นไปกัน อย่า อย่าพึ่งไป โอ้ เฮ้ยมันอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยนำมาเบาหน่อยมันเหมือนมีพวก Skibidi เยอะ โอเค Skibidi dom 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 yes yes Skibidi dom เดือ ดีบดีบ Skibidi โอ้อย่างเยอะเลย เออแล้วเปิดเลยดีไหม ไม่ไม่ไม่ถึงมันเป็นตัวเลขก็เหอะ อืม อยากเปิดเปิดไปได้ จะขอชะโงกออกไปดูนิดนึง เออ อืม ชึบ เสียงอะไรอ่ะตืด ตืดตืด นี่จะเป็นใครมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกนี่จะเป็นใครมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก ใครมันมาเป็นผู้บุกรุกแถวนี้ฮ่าคิดว่าการที่แกอยู่ข้างหลังฉันแกจะรอดงั้นเหรอ เฮ้ย ย่า เฮ้ยแกทำอะไรของแกดิฮะ ฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาเล่นในตรงนี้เฮ้ย อืม ไปเร็วคิโตะโอเคคือ อือ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ดีเลยนะที่แกบิดฉันอย่างนี้ไปกินซะ ย่อ เฮ้ยไม่นะกินโอ้โหเออ เฮ้ยไม่นะแย่ไปแล้วเบาไม่เป็นไร อือเฮ้ย ย่า เฮ้ยย่าโอ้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 เฮ้ยจ้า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 ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยรีบลงไปเลยคิริโตะโอเคปึ๊บอ้าวโอ้โห อ้าว เดี๋ยวหัวขาด วันตายของเจ้ามาถึงแล้วอะ อือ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 ไม่เออเออเออ โอ้วันตายพวกแกก็มาถึงแล้วเช่นเดียวกัน ฉันจัดการเอง ยอด